ป๊าดพี่น้องตื่นขึ้นมาว่ามันปีนี้สิบ่เห็น snow แล้วจ้า snow ตกนะคะพี่น้อง snow ตกค่ะ ขาวเต็มพี่น้องตอนนี้ก็ยังลงปล่อยๆเนาะค่ะพี่น้องจ้า อุ้ยวันนี้ snow ลงนะคะหิมะหิมะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า อันนั้นเป็นรถรถที่เขามาหว่านเกลือเนาะค่ะพี่น้อง หว่านเกลือให้มันละลายนะคะพี่น้องเบิ่งจ้ะไปเอาเฮลิบอยมาใส่เฮา หนาตึ๊ดเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้อยู่บ้านก็ตั้งวงพี่น้อง พาพี่พาน้องกินข้าวเนาะค่ะกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลาน ก็ มีขนมจีบแม่นบ่เขาเจ้าเอิ้นนั่นพี่น้อง แล้วก็ เอ็ม เค ซุกี้สูตรบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องก็มี ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ ส้มปูส้มปุ๋ยล่ะจ้ะ มาเด้อมาเด้อจ้ะทางคุณก็จะมี ไส้กรอกเนาะค่ะ แซ่บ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  สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจให้นิกด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ทุกคำกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็โอ้ย ขาวโพลนและขาวอีหยังเนาะภาษาไทยนะขาวโพลน ขาวเต็มเดินบ้านขาวไปหมดพี่น้องหิมะตกเนาะค่ะหิมะตก นี่แหละค่ะสาเหตุเนาะค่ะสาเหตุทำไมไม่พูดภาษาไทยในคลิปเนาะค่ะ นี่กะ กราบขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอโทษเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆกะมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมาเนาะค่ะว่า อ่านิกเว้าภาษาอีสานเพิ่นฟังบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะน่าจะพูดภาษาไทยว่าซั่นอ่าจริงๆแล้วภาษาไทยนี่ก็พูดได้อยู่นะคะแต่ว่ามันกะ บ่ถนัดแม้จ้าอย่างเมื่อกี้จะพูดคำว่า ขาวหิมหิมะมันตก ขาวเต็มไปเบิดจังซี่ขาวโพลนบ่พี่น้องแม่นบ่ <laughs> ก็จักเว้าถูกเว้าผิดเนาะค่ะก็เลย เลือกเอาที่ถนัดแม้จ้าก็เลยพูดภาษาอีสานบ้านเกิดดีกว่าเนาะค่ะภาษาบ้านเกิดเนาะภาษาไทยก็ มี อ่า เว้านิดๆหน่อยๆเนาะค่ะก็คือบ่บ่ถนัดปานใดเนาะค่ะก็กราบขอโทษขออภัยไว้หลายๆแต่จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาติติติชมนะคะนี่ก็ยินดีต้อนรับเด้อค่ะยินดีรับฟังนะคะ ก็จะพยายามถ้าพูดได้ก็จะพูดนะคะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเพิ่มเติมก็คือตอบคำถามไปด้วยแล้วก็เว้าถามไทยสุขสารทุกข์สุขดิบไปนำเนาะค่ะ จากที่นิกช่วงนี้ก็ลงคลิปเกี่ยวกับการทำงานของนิกไปเนาะค่ะก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่า อันเป็นเมียฝรั่งตั้งโดนเป็นหยังคือยังเฮ็ดนวดเฮ็ดหยังก็ว่าไปเนาะค่ะนี่ก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะเข้าใจเพราะว่าส่วนมากก็สิคิดว่าเมียฝรั่งบ่ต้องทำงานหนักหรือว่าบ่ต้องทำงานอีหยังหรือว่าได้อยู่อย่างสุขสบายเนาะค่ะเนาะอันนี้มันก็ไลฟ์สไตล์หรือว่าความโชคดีของของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะจั่งของนิกนี่คนที่เขาเพิ่นได้เข้ามาไปเบิ่งบางคลิปบางช่วงมันก็จะรู้ว่าสามีเสียอ่าปกติเมียฝรั่งสามีเสียแล้วน่าจะรวยนะได้นู่นได้นี่แม่นบ่พี่น้องความเข้าใจเนาะมันก็อันนี้ก็แต่ละกรณีไปอีกเนาะค่ะพี่น้องนิกก็เลยอ่ามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าการที่เป็นเมียฝรั่งทำงานนวดนี่เนาะมันก็ส่วนมากนะคะณปัจจุบันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ทั่วทุกประเทศนะคะเมียฝรั่งทำงานนวดมากพี่น้องเปิดร้านนวดหนึ่งมันดีสำหรับหยังดีสำหรับเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศนำกันนะคะก็ได้มีอาชีพทำมาหากินเนาะค่ะแล้วก็ได้เผยแพร่ในการนวดแผนไทยของเราฝรั่งเขานิยมเด้อพี่น้องเด้อนิยมมันทำงานนวดนี่มันไม่ใช่อาชีพที่เราน่าอายเด้อพี่น้องนิกไม่อายนะคะนิกภูมิใจอีกต่างหากนะคะเวลาเรานวดเขาแล้วเขาหายเจ็บหายปวดนี่เขามีความภาคภูมิใจขนาดเด้อพี่น้องเห็นเขาเศร้าเจ็บเศร้าปวดนี่เนาะนี่แหละจ้าก็คลิปนี้ก็จะเป็นการคุยตอบคำถามทั่วไปเกี่ยวกับการทำงานเนาะค่ะ <laughs> แล้วบางคำถามมันก็มาถามว่าลูกค้ามามาจากไสเนาะค่ะลูกค้าเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะสายงานอาชีพของลูกค้านี่ล่ะพี่น้องนี่ก็เลยอยากให้สาวสายฝอที่เขามาฟังฝรั่งที่เขาอยู่ที่นี่นะคะคนที่อยู่ที่นี่เขาเฮ็ดงานแตกต่างกันคือบ้านเฮาคือกันกับคนเฮ็ดงานหนักอีหลีก็หนักสั่วเขาสิได้เงินมาจ่ายค่านวดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่ร้านนิกทำก็คือนิกบอกไปแล้วนะคะว่าคิดห้าสิบปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ตีสี่สิบบาทก็ชั่วโมงละ สองพัน อ่ะบางคนน่ะเขาก็บ่ได้มีเงินหลวงหลายสั่วเขาสิมานวดได้เขามาก็ย้อนเขาเจ็บเขาปวดเขาก็มานวดเนาะค่ะพี่น้องอ่าบางคนก็ทำงานเป็นคนดูแลคนป่วยคนไข้เนาะค่ะเป็นกันบ้านเฮาก็พยาบาลอีหยังกันผู้ช่วยพยาบาลนะคะที่ว่าคนป่วยไปหาเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ป่วยนำบ้านก็มีหรือว่าตาม อ่าสถานที่ที่เขาเลี้ยงคนแก่พี่น้องเนาะสถานที่ที่เขาเลี้ยงคนแก่คนชราเก็บป่วยยกคนไข้อาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมนู่นนี่นั่นเขาก็เจ็บเขาก็ปวดเขาก็มาเจ็บหลังปวดเอวเขาก็มานวดพี่น้อง บางคนก็ อ่ามานวดผ่อนคลายก็มีเนาะค่ะเนาะส่วนมากสายงานก็จะลูกค้าก็จะมาจากพวกที่เขาออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ทำงานหนักๆนี่ล่ะพี่น้องคือบ้านเฮานี่ล่ะทำงานก่อสร้างเฮ็ดถนอกถนนสร้างบ้านสร้าง อ่า โรงงานก็ว่าไปหรือว่าเฮ็ดงานโรงงานยกของหนักเนาะค่ะเนาะทำงานออฟฟิศก็มีกันเป็นลูกค้าทั่วไปเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกค้าทั่วไปที่มานวดที่ร้านเนาะค่ะส่วนมากก็จะมีแต่เคสให้แบบว่าเอา หลังคอบ่าไหล่เนาะค่ะหนักบ่ว่า หาลางคนก็จนสันคอขึ้นพุ่นล่ะพี่น้องลูกค้านะเฮ็ดงานหนักหลายน่ะ ถึงเป็นจุดสะท้อนนี่ก็เลยอยากเอาเป็นว่าจุดสะท้อนให้ทุกคนได้เข้าใจว่าการที่ อ่าเราเห็นเขาไปเที่ยวใช้เงินที่บ้านเราอ่ะ เขาก็ประหยัดเขาก็เก็บ เงินเขาก็จั่งได้ไปใช้เนาะค่ะเวลาเขาไปเขาทำงานหนักที่นี่ เขาไปพักผ่อนเขาไปเที่ยวเขาก็เลยต้องใช้ให้มันคุ้มค่าพี่น้อง ไม่ต้องยกตัวอย่างก็ยังคือนิกนี่แหละค่ะเวลากลับบ้านนิกก็จะให้รางวัลชีวิตตัวเองก็ กินใช้เนาะค่ะเนาะกินใช้เที่ยวไป อ่าเก่าร้านเสริมสวยไปนวดไปเที่ยวทะลอกทะเลพาพี่น้องไปเนาะค่ะเนาะก็เว้าก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะแล้ว อ่า อ่าอีหยังอีกล่ะคำถามคำหนึ่งว่า อัน เออเว้าผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่อายตินั่นน่ะ เป็นเมียฝรั่งทำไมต้องทำงานนวดนั่นน่ะพี่น้องคือได้เฮ็ดงานนั่นนะส่วนมากแล้วค่ะ นิกว่าปัจจุบันนี้นะคนที่แต่งงาน มาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศแล้วน่ะ ทุกคนเพิ่นสมัครทำงาน แทบทุกคนนะคะ ยกเว้นว่าบางคนแฟนเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแฟนเพิ่นได้แฟนรวยอีหลีอหลอเนาะค่ะหรือว่าบางคนขนาดได้แฟนรวยเพิ่นก็ยังอยากเฮ็ดส่วนมากเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศ จะทำงานกันทั้งนั้นนะคะ แล้ว ทุกคนก็มีเงิน ใช้เป็นของตัวเองแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ไปเปรียบทั่วไปเด้อบ่ได้ว่าอ่า ส่วนมากเราจะเห็นเมียฝรั่งที่บ้านเราอ่ะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะได้แต่งงานเอ้ยได้แต่งตัวดีๆไป กินข้าวข้างนอกไปเข้าร้านเสริมสวยไปนั่นไปนี่เนาะค่ะเนาะ แต่คือนิกว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนมันก็จะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมาก ที่มาอยู่แต่งงานมาอยู่ต่างประเทศแล้วถ้า ลูกยังอันถ้าลูกใหญ่แล้วน่ะ ส่วนมากเขาจะทำงานกันทั้งนั้นล่ะค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดงานนวดบ่ว่าสิเฮ็ดงานทำความสะอาด ทุกคนหาการหางานทำทั้งนั้นเนาะค่ะเพื่อหาเงินเนาะค่ะ เพื่อหาเงินแล้วก็เพื่อสร้างเครดิตให้ตัวเองก็คือนิกว่ามาอยู่ประเทศนอกเฮาต้องเฮ็ด ให้เจ้าของให้ชื่อเจ้าของมี อ่าเครดิตในประเทศเขาก็คือการจ่ายภาษีเนาะค่ะลงทะเบียนการทำงานจ่ายภาษีเวลาเฮาตกงานเวลาเฮา นู่นนี่นั่นเฮาก็จะได้ สำบายเนาะค่ะเขาเวลาขอความช่วยเหลือก็จะได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีคำถามว่าเอ้า ไปทำงานที่นิกบอกว่านิกจะได้ผ่าตัดแล้วก็ อ่า อาจจะต้องหยุดก็เลยต้องแบบเงินเนาะค่ะเนาะ ที่นิกเคยพูดไปว่าการทำงานอยากให้ทำความเข้าใจเนาะค่ะกันคือจังนิกนี่ลงทะเบียนทำงานให้ตัวเองเนี่ย ถ้าหยุดงานจะไม่มีเงินช่วยเหลือได้พี่น้องจะไม่มีเงินช่วยเหลือ ถ้าเป็นลูกจ้างประจำถ้าเฮาหยุดงาน เราจะได้เงิน ค่าแรงเรายังได้จ่ายเหมือนเดิมหยุดงานที่แบบว่าเกี่ยวกับการเป็นการเจ็บการเป็นน่ะพี่น้อง การไม่ได้สบายถึงกับมีแพทย์ใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเฮาก็ยังจะได้จ่ายเงิน ได้เงินเดือน การที่ทำงาน ส่วนตัวกับงานเป็นลูกน้อง มันจะแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือต้องจ่ายเจ้าของที่นิกได้ว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซากข่าวร้ายที่นิกลงไปคลิปว่างหันนะว่าเออกำลังทำงานกำลังจะไปได้ดี แต่ก็ต้องมาหยุดแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดทันควันเนาะค่ะเพราะว่านิกยังรออ่ารอว่าทางโรงพยาบาลเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่เนาะค่ะอันนี้เฮาบ่ได้ปุบปับเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาล เราก็ต้องรอเขา เขาต้องการให้เราเข้าไปเมื่อไหร่เราก็ค่อยเข้าไปทุกวันนี้นี่ก็ยังทำงานปกติเนาะค่ะเนาะยังไปทำงานแต่มื้อนี้ที่ได้มานั่งเว้าแวบๆนี่ มื้อนี้ หิมะมันตกหลายพี่น้องตกคักตกแน่อยู่แถวบ้านนิกนี่ นิกก็เลยขอที่ทางร้านเพิ่นหยุดเพราะว่าถ้าไป อันเดินทางลำบากซะพี่น้องไปเพราะว่าถนนแถวบ้านน่ะเขาบ่ได้มาหว่านเกลือที่นี่ถ้าสโนมันลงขันหิมะมันลงเนาะค่ะมันก็จะมีรถ อ่าตามตามเส้นถนนที่ว่าเป็นเป็นเส้นหลักน่ะ เขาเจ้าก็จะมีรถหกล้อแบบหว่านเกลือให้มันละลายนั่นล่ะพี่น้องเอาเกลือมาหว่านมาโรยให้มันละลายและแถวบ้านนิกนี่เขาจะมาโดนๆเทื่อแล้วทีนี้ ล้อรถอยู่ประเทศที่นิกอยู่นี่ มันเป็นล้อรถธรรมดาถ้าออกไป คันมันตกหนักอีหลีน่ะมันก็หมุนลุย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 คือจั่งบะรถบ้านเฮามื่นขี้ตมอะนะพี่น้องมันออกไปก็อันตรายก็เลยขอหยุดงานเนาะค่ะวันนี้ไม่ไปทำงานแต่ว่าคันทางอีกทางคือจั่งทางประเทศสวีเดนนะจ๊ะถ้าใกล้ๆหน้าหนาวเขาจะมีวันเดือนปีให้เปลี่ยนล้อเลยเป็นล้อสำหรับหิมะเป็นล้อสำหรับถนนที่เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะตกหนักๆทางประเทศทางพุ่นเขาเจ้าจะบ่มีปัญหาเนาะค่ะแต่อยู่นี่มันบ่มีบ่ได้มีล้อล้อรถแบบนั้นเนาะค่ะบ่ได้เปลี่ยนเนาะค่ะก็เลยบ่ก็เลยบ่ได้ไปทำงานมื้อนี้พี่น้องก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมาเว้าจากับพี่น้องตอบคำถามทักทายไปแต่อ่าในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในการทำงานของนิกเนาะค่ะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์คำถามมาเกี่ยวกับอ่าที่ว่าอ่าสามีเสียเสียอยู่ที่เมืองไทยแล้วสามีบอกว่าอ่าอายุเท่าใดล่ะจะได้เงินสามีบอกไว้ว่าซั่นมีพี่คนพี่ผู้หนึ่งเพิ่นเขียนเข้ามาถามเนาะค่ะเนาะเงินเกษียณว่าซั่นนิกกะคลิปหน้านิกจะเอามาคุยก็ก็ต้องกลับมาวกคือเก่าค่ะพี่น้องกลับมาวกกับเรื่องเงินเงินทองทองของสามีกับคำว่าสามีบอกสามีพูดเนี่ยนี่อยากเน้นหนักกับทุกคนอีหลีเด้พี่น้องอันสามีบอกสามีเว้านั่นมันไม่เท่าเฮามีเอกสารอยู่ในมือกับเอาให้รู้จริงๆจังๆนิกก็เลยตอบเพิ่นไปว่าสะดวกคุยกันบ่เพราะว่าเงินที่เพิ่นสิได้รับนั่นน่ะนิกบ่รู้ว่าเงินอีหยังคือต้องไปรออายุของพี่เพิ่นเท่านั้นเพราะว่าในเมื่อสามีเสียไปแล้วมันเป็นเงินอะไรแล้วถ้าเป็นเงินเกษียณก็คือนิกเว้าเนาะค่ะถ้าเป็นเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีทำไมต้องรอพี่เขาอายุขนาดนั้นแล้วคันเป็นเงินทรัพย์สมบัติก็ว่าตายหลายปีแล้วเป็นหยังคือสิต้องรอนิกก็เลยไม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะนิกก็เลยบ่เข้าใจนิกก็เลยอยากให้ทุกคนใครที่มีอันนี้สำหรับประเทศอังกฤษเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้แฟนประเทศอังกฤษเขามาคอมเมนต์ซอยเหลือกันเด้อพี่น้องนิกจะได้เอาขึ้นมาเว้าเป็นวิทยาทานเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่าสามีเสียนานแล้วเสียเงินให้นายหน้าเดินเรื่องเอาเงินอันนี้กะเพิ่นอยู่เมืองไทยอีกพี่น้องสิเป็นหาสี่หาแสนแล้วยังไม่คืบหน้ายังบ่ได้เขาก็บอกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มีแต่บอกว่าให้โอนเงินไป อันนี้เคยพูดแล้วครั้งหนึ่งเนาะมีแต่ว่าให้เอาโอนเงินไปเป็นค่าภาษีค่าอะไรนี่ก็เคยบอกไปเลยว่า ปกติ ถ้า ถ้ามีทนายทำให้หรือว่าอีหยังนี่เฮาสิบ่ได้จ่ายเงินก่อนเด้พี่น้องคันเรื่องมันบ่จบน่ะ ถ้าปกติเขาก็ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย มันจะจ่ายมา เขาจะหักค่าใช้จ่ายออกไปก่อนที่เราจะได้ด้วยซ้ำพี่น้องหักค่านู่นค่านี่หักค่าภาษีทุกอย่างลงตัวก่อนที่เราจะได้ อันนี้พี่ก็บอกมาหลายปีแล้วยังไม่ได้เงินแล้วเสียเงินไปเยอะแล้ว มีแต่บอกจะได้เงินก้อนโต อันนี้นี่ก็บอกว่าให้มาบอกคุยกันหลังไมค์เพราะว่านี่อยากรู้ว่าเงินก้อนโตที่พี่เพิ่นสิได้น่ะมันมาจากไหน มันจะมาจากการขายบ้าน หรือมันจะมาจากที่ที่ไหนเราไม่รู้เนาะค่ะ นี่ก็เลยต้อง กราบขอโทษไว้หลาย ๆ ที่แบบว่าให้คำแนะนำไม่ไม่ได้กระจ่าง เพราะว่าถ้านิกเว้าไป ในในเมื่อนิกบ่รู้ ต้นสายปลายเหตุอีหลี มันก็อาจจะผิดพลาดแม่นบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะค่ะเนาะนิกก็อยากเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ผู้ใดได้เข้ามา พบมาพ้อนิกเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ข้างล่างเพื่อเราจะได้ช่วยกันออกความคิดเห็นช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เว้ามานะมายาวมาโดนแล้วพี่น้อง ก็จะขอจบไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวช่วงวันนี้ ว่างอยู่บ้านช่วง ช่วงเย็นๆหรือว่า อ่า อีกจักพักหนึ่งก็สิมานั่งเว้าอีกในในประเด็นที่ว่าอัน อ่าเป็นเมียฝรั่งทำงานนวดไม่อายเหรอนั่นนะงานนวดทำไมต้องไปคิดว่ามันเป็นงานที่ต่ำต้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องหรือว่างานที่น่าอาย เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน เนาะค่ะเราจะมาคุยกัน ว่านวดอยู่ต่างประเทศกับนวดอยู่บ้านเฮามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปในการที่นิกมานั่งเว้าแวบๆๆให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์คำติชมนะคะ บ๊ายบาย